ผมขอเล่าขานประสบการณ์ผ่านความเป็นจริง ต้องขอโทษหากไปพาดพิง ชีวิตจริงของใครบางคน เป็นทางสายบาปหรือเป็นคำสาปผมยังสับสน เป็นวัฏจักร เวียนวน อยู่บนถนนสายสีกากี สิบตรีจะดาบเรียนให้ทราบไม่มีอะไร เป็นตำรวจผู้น้อยทำไป หาสิ่งจูงใจ ทำเท่าแรงมี ร้อยเอกพันโท ต้องเกาะติดโผ เจ้านายให้ดี กองการ ปีนี้ ต้องวิ่ง
สวัสดีครับท่าน สวัสดีครับ ขออนุญาตแวะเยี่ยมชมหน่อยครับ ขออนุญาตแวะเยี่ยมชมหน่อยครับ กราบสวัสดีป๋าเกรียงไกรไทยอ่อนนะครับกราบสวัสดีป๋าธรรมรัตน์นะครับและกราบสวัสดี สมาชิกนักรบด่านเถื่อนทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 24นะฮะมกราคม 2564นะฮะ จังหวะผมมาประสบพบเจอนะฮะเจ้าที่ ทางหลวงนะครับตั้งด่านณบริเวณนี้นะครับแต่ผมไม่ทราบว่าบริเวณนี้คืออะไรนะครับแต่ที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ ประจวบคีรีขันธ์นะครับกำลังตั้งด่านอำนวยความสะดวกนะฮะ เราเข้าไปแวะเยี่ยมชมในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับ อันนี้หลายท่านนะฮะที่มา ไปปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้นะตรงนี้นะครับอันนี้ตรงนี้แล้วตรงนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นของอะไรนะครับแต่ก็จะเข้ามาแวะเยี่ยมชมในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับเราจะ ไม่ไปกีดขวางในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับเพราะว่า ตอนนี้ท่านก็ กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะฮะ เดี๋ยว เอาเวลาเหรอ ยาวเกินอ๋อ แป๊บนะครับแป๊บนึงนะครับ
ยาวก่อนต่อเติมระบาดท้าย
นี่ฮะตอนนี้ก็เวลามัน 12 นาฬิกานะครับ12 นาฬิกาพอดีนะฮะเต็มนะฮะ ในนี้ผมจะแวะเข้าไปเยี่ยมชมในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับ เราจะไม่ปิดกีดขวางในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับนี่นะ เพราะว่าผมบังเอิญ ประสบพบเจอนะฮะ จะไม่ว่าเจ้าหน้าที่นะครับผมมาแวะเข้ามาเยี่ยมชมในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับนะฮะ นี่ เมื่อสักพักนี้ผมก็ได้เห็นนะครับ ไม่มีการวางกลวยก่อน เข้าด่านนะครับ สวัสดีครับท่านนี่ครับนะครับอันนี้ท่านก็ปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้นะตรงนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะ ท่านก็จะเอา น้ำ เนี่ยท่านก็จะเอาน้ำมากินนะครับมีส้ม นะครับ เราจะแวะเยี่ยมชมท่านนะครับเนี่ย นะครับตรงนี้ผมไม่ทราบว่าตรงบริเวณนี้เขาเรียกอะไรนะครับ แต่ละคัน ต่อภาษีแบบถูกต้องนะครับ นะแต่ณบริเวณนี้คือไม่มีกล้อง นะครับยังไม่เห็นกล้อง นะครับ เมื่อสักพักนี้รถติดมานะนู่น ยาวจากนู่นเลยนู่น ติดยาวมาเลยครับ ท่านก็จอดบริเวณนี้นะครับ ป้ายก่อนเข้าด่านนะฮะผมก็ไม่เห็นนะครับประมาณ150 เมตรผมก็ไม่เห็นนะครับ นะฮะ มีป้ายของท่านนะฮะ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ รถจะติด นะครับนู่น ท่าน มาตั้งด่านณบริเวณนี้นะครับแล้วก็มาทำให้การจราจรติดขัดนะครับนู่นนะฮะ นู่นเห็นไหมฮะ นู่น ยาวไปนะครับนู่น เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะฮะนู่น นู่นยาวนู่นเลยครับนู่น ไกลมากครับไกลมาก นะฮะ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ พี่วิทูลนะครับสวัสดีพี่รักนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ นี่นะฮะรถจะติดนะครับ และตอนนี้นะครับผมยังไม่เห็นนะก่อนที่จะเข้าด่านประมาณ150 เมตรผมไม่เห็นนะครับ เราจะเบี่ยงมาพอใครขี่มาทางเร็วๆปั๊บ ถ้าขี่มาเร็วๆปั๊บชะลอตรงนู้นทันทีเลยนะฮะแบบว่าต้องแบบรีบเบรกครับพอเบรกเสร็จปั๊บก็จะเบี่ยง เข้าแค่หนึ่งช่องทางเดียวนะครับนี่นะฮะ บางท่านบางคนบางท่านอาจจะทราบนะครับบริเวณนี้เขาเรียกว่าอะไรนะแต่ผมไม่ทราบนะตรงนี้คืออะไรนะฮะ นี่คือการวางกลวยนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบว่ามันถูกหรือผิดผมไม่ทราบนะแต่คือนี่คือการวางกลวยนะฮะ ถูกต้องหรือเปล่าไม่ทราบนะ นี่นะ นี่นะครับ อันนี้ผมไม่ทราบว่าถูกระเบียบหรือเปล่านะฮะนี่ จุดตรวจวัดแอลกอฮอล์ครับและป้องกันอาชญากรรมนะครับ นี่ นะครับ มีป้ายบ้าน นี่นะครับ ร้อยตำรวจเอกคมสันนะครับเนี่ย เป็นผู้ควบคุมด่านนะครับ เบอร์ผู้บังคับการ ไม่เห็นนะครับนี่ นะ แต่ลักษณะแบบนี้ นะครับ เราก็จะ เข้าแวะ เยี่ยมชมท่านนะฮะ ช่วงนี้ช่วงเวลาประมาณสัก 12 นาฬิกาเนี่ยเป็นช่วงรถติดนะครับ แต่มันถามว่าติดไหม แต่จากที่ผมทราบที่ผมเห็นอยู่นะฮะรถมันติด นะครับนี่ นะ ติดยาวเลยครับนู่น ยาวเลย อย่าไปว่าเจ้าที่นะครับผมมาแวะเยี่ยมชมในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับเพราะว่าการคอมเมนต์ใดๆปั๊บผู้พี่คอมเมนต์ขอให้คอมเมนต์แบบสุภาพนะครับอย่าไปคอมเมนต์แบบไม่สุภาพนะครับถ้าเจ้าที่เห็นปั๊บอาจจะแบบดูไม่ดีนะฮะขอร้องว่าคอมเมนต์แบบสุภาพนะครับ นะ ยาว ตอนนี้ท่านก็กำลังระบายนะครับระบายรถออกนะฮะนี่นะระบายรถออก นี่นะ สวัสดีครับพี่ สวัสดีทุกท่านครับ ผมไม่ทราบพี่พอดีผมมาจะไป ประจวบคีรีขันธ์ครับ พอดีจะไปมาจากเพชรบุรีนะฮะมาจากเพชรบุรีแล้วจะเดินทางเข้าไปสู่ประจวบคีรีขันธ์แล้วเขาตั้งอยู่บริเวณนี้นะฮะ ผมไม่ทราบว่าบริเวณนี้คืออะไรนะพี่ นี่นะฮะ อันนี้ท่านก็เริ่มกระจาย เริ่มปล่อยรถแล้วครับ เพราะว่าเมื่อกี้สักพักนี้มันรถมันติด นะฮะนี่ เริ่มเบาแล้วฮะ นี่เริ่มเบาแล้ว ถ้าคอมเมนต์แบบนี้ไม่ต้องเข้ามานะฮะ ขอร้องไม่ต้องเข้ามาผมบล็อกทันทีนะครับถ้าการคอมเมนต์มาแบบนี้นะครับก็คิดว่าการกระทำของผมมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะฮะผมแค่นำเสนอและสิ่งที่ท่านคอมเมนต์มาแบบนี้ผมว่าไม่ควรนะครับ ถ้าท่านไม่ชอบท่านไม่ต้องคอมเมนต์เข้ามานะฮะขอร้องนะฮะคุณบุญหลายนะครับไม่ต้องนะฮะ นะฮะ อ๋อครับครับอ๋อโทษทีครับผมอาจจะเข้าใจความหมายผิดขอโทษนะครับ นะฮะ ขอโทษทีครับโทษที นะฮะ พี่ลีโอไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่ลีโอ สวัสดีพี่เกรียงไกรครับสวัสดีครับสวัสดีประสงค์ครับ นี่นะฮะ ท่านก็เริ่มเนี่ยเริ่มปล่อยแล้วเริ่มติดนะฮะ ลอยลอยลอยนะฮะ เมื่อกี้ท่านยืนกันหลายท่านนะครับตอนนี้เริ่มเบาลงแล้วนะครับนะฮะ ครับผมเดี๋ยวเข้าไปถามครับ เดี๋ยวเข้าไปสอบถามท่านนะฮะ อันนี้เราก็เข้ามาดูนะฮะ อ๋อยังไม่ทราบว่าไม่ทราบเดี๋ยวต้องไปถามเขาดูครับว่าเดี๋ยวไอ้จุดนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับเดี๋ยวให้ท่านปฏิบัติหน้าที่ก่อนนะครับ รถแต่ละคันที่ท่านมาปฏิบัติหน้าที่นะฮะป้ายพรบติดทุกคันนะครับรถหลวงนะฮะรถเช่ารถเนี่ย เขาจะติดทุกคันอันนี้ผมเช็ค
มีอะไรนะครับ
ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
สวัสดีครับมีอะไรนะครับ
ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
อะไรนะครับ
ไอ้จุดนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่ตรงนี้
อะไรนะ
ไอ้จุดนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
จุดตรวจครับ
ไม่ใช่ตรงเนี้ย จุดตรวจอะไรจุดตรวจอะไรพี่
ทำไมครับ คุณมีบัตรนะครับขออนุญาตครับ
ฮะ
มีบัตรไหมขออนุญาตคุณมาไลฟ์สดเรื่องอะไรครับ
ผมมีบัตรครับ ฮะขอแวะเยี่ยมชมกันในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่เนาะ
ครับแต่ขออนุญาตคุยกับร้อยเวรได้เลยครับเชิญครับ
ไม่ได้เนาะ ได้ครับเดี๋ยวผมไปคุยแน่ไม่ต้องกลัวครับผมคุยแน่
ครับเชิญครับเชิญคุยกับร้อยเวรได้เลยครับ
อันนี้ ไม่ทราบนะอันนี้วอถูกหรือเปล่านะฮะ
ครับผมปฏิบัติหน้าที่อยู่ครับขออนุญาตนะครับ
ดูวอนะ นะวอ
เชิญพบกับร้อยเวรได้เลยครับ
อันนี้ท่านเข้ามานะ เหมือนท่านเนี่ยยัง ไม่ค่อยชอบผมนะ ธรรมดานะเรามาแวะเยี่ยมชมแล้วท่านจะเกิดการแบบนี้ก็เรื่องธรรมดานะ นี่ นะ ติดยาวเลยครับติดยาว เราก็จะมาดูรถ เดี๋ยวจะเข้ามาดูรถเจ้าที่นะฮะ ว่าเป็นแบบไหนบ้างนะครับ มี2 คัน3 คันไม่รู้ว่ารถเจ้าที่หรือเปล่าเดี๋ยวเข้าไปดูนะฮะ มีสองคัน จอดหน้าบริเวณนี้ผมไม่ทราบว่า รถเจ้าที่หรือเปล่านะฮะหนึ่งสองคันนี้ นะฮะ ดูนะ อ๋อ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะดูในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะเราจะเข้าไปสอบถามท่านนะครับว่าตอนนี้ท่านตั้งด่านอะไรอยู่นะครับพี่ครับ ผู้กองเป็นผู้กองครับเอาเดี๋ยวครับขออนุญาตสอบถามในตรงนี้เป็นด่านอะไรพี่
ครับ
ด่านจับความเร็วหรือด่านแอลกอฮอล์ด่านอะไรพี่
ผมจะกวดขันวินัยจราจรครับ
ตรวจสอบวินัยจราจรตรงนี้เป็นการตรวจสอบวินัยจราจรอย่างเดียวใช่ไหมพี่
ครับ ครับ ครับความเร็วด้วยอะไรด้วยคือทุกอย่างอายุอาญาถ้ามี ไอ้รถต้องสงสัยเลยนะเขาจะดูหมดนะครับ
แล้วตรงนี้เราก็ปรับตรงนี้เลยป่ะพี่
ไม่ครับ เอาใบสั่งแล้วก็ไปชำระที่ธนาคาร
อ๋อถ้าสมมติเราออกไปสั่งอย่างเดียวแล้วก็ไปชำระที่
ครับครับธนาคารหรือว่าผ่านแอปกรุงไทยของเราได้
ไหนก็ได้ใช่ไหม ที่ไหนก็ได้ใช่ไหม
ครับได้ครับทั่วประเทศ
อ๋อนี่ถ้าก็เราเข้ามาคุยกับท่านนะท่านก็อาจจะใส่ดีแล้วให้คำตอบเรานะฮะนี่คือสิ่งที่เราต้องการเมื่อประชาชนเข้าไปสอบถามท่านแล้วท่านตอบแบบนี้เราโอเคนะครับเราไม่มีคติกับเจ้าที่นะเราเข้าไปแวะเยี่ยมชมเพจนรกด่านเถื่อนไม่มีใครมีคติกับเจ้าที่นะฮะเพื่อมีเจ้าที่ปฏิบัติหน้าที่ปั๊บเราก็ไปเยี่ยมชมในการปฏิบัติหน้าที่ครับบางสิ่งบางอย่างการที่เจ้าที่ปฏิบัติหน้าที่อาจจะมีความสุ่มเสี่ยงรถอาจจะถูกรถชนบ้างอะไรบ้างมันอยู่ที่ว่าการตั้งกลวยการตั้ง รูปแบบในการตั้งปลอดภัยกับเจ้าที่แค่ไหนในการปฏิบัติหน้าที่เราก็จะมาดูในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับ
ครับผม
ไอ้ท่านก็มาหลายท่านครับหลายท่าน อันนี้เขตรับผิดชอบของอะไรครับพี่ตรงนี้ จุดนี้
ทางหลวงประจวบครับ
ทางหลวงประจวบอ๋อเป็นเขตรับผิดชอบของทางหลวงประจวบนะครับ กวดขันวินัยจราจรนะครับตรงเส้นนี้นะฮะ นะ อันนี้กล้องขออนุญาตครับท่านกล้องเรานี่คือมันออนไลน์นะ ออนไลน์ มันจะมีตัวส่งตรงนี้
ครับมีแอปของอยู่
เป็นลักษณะแบบนี้
มันอยู่ตรง เป็นของ ราชการของประเทศ
สมมติเรามีกล้องตัวนั้นเสร็จปั๊บไอ้ตัวกล้องตัวนั้นจะมีกล้องไอ้ตัวกระจายอีกทีใช่ไหมส่งไปอีกทีใช่ไหม
ไม่ดูสดได้เลย
ฮะ
ดูสดได้เลย
ผมสงสัยอยู่ว่าอยากสอบถามได้ไหมเป็นลักษณะเป็นแบบไหน
ผมอยู่ที่สถานีครับที่สถานี
ไอ้กล้องไอ้พูดตรงกล้องตัวเนี้ย
ทำไมครับ
ตรงที่อยู่บนนะครับไอ้กล้องตัวข้างบนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบไหนพี่
ใช่ ก็นี่ครับคือก็คือกล้องถ่ายทอดเนี่ยครับ
มาตรงนี้อย่างเดียว
บันทึกว่าหมด
อ๋อ
ก็ เหตุการณ์ก็ยังมีหมดครับอยู่ในนี้หมดเลยถ่ายทอดความสด
ก็ถ้าสมมติกล้องบริเวณนี้น่าจะมีตรง เลยสักหน่อยนึงเงี้ยเผื่อ มีผู้ร้ายเงี้ยวิ่งมาเงี้ยเราจะจับกล้องทันอย่างเงี้ย อันนี้มีแค่กล้องอันเดียวอย่างเงี้ย
โอ้ ทันครับทัน
ทันเนาะ
ครับตรงนี้ก็มีกล้องตรงนี้ก็มีหมด
อ๋อนี่ก็มีป่ะอันนี้พี่ซื้อมาเองไหม
ครับ ไม่ใช่ครับของ ทางราชการ
ราชการส่งมาเหมือนกันใช่ไหมแต่เจ้าที่แต่ท่านนี้เขาจะมีกล้องไหมครับพี่ ท่านมียอมรับว่าโอเคสุดยอด
มีครับมี
ใจท่านอื่นมีไหมครับ
ก็คือทั้งหมดก็คืออยู่ในกล้องหมดนะครับ
มีกล้องหมดใช่ไหม
ครับคือกล้องเนี่ยคือเห็นหมด
อ๋อ อ๋อ
การปฏิบัติหน้าที่ครับ
อ๋อนี่ครับเข้ามาสอบถามท่านนะครับเนี่ยฮะเวลาคุยกับประชาชนก็ต้องคุยแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเขาจะเยอะไปเยี่ยมชมกันนะ ฮะบางสิ่งอย่างเราเข้ามาเยี่ยมชมนะครับไม่ได้มีอคติกับเจ้าหน้าที่นะฮะ นี่นะ มีหลายท่านครับมี1 1 2 3 4 5 6 7 8 8ท่านด้วยกันนะครับ นะ ส่วนใหญ่แล้วเจอแบบไหนครับ ส่วนใหญ่แล้วเจอแบบไหนพี่ส่วนใหญ่แล้ว
ก็ความเร็วเกินนะครับ เกินกับกฎหมายกำหนดนะครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็คือพวกนี้คือไว้จับความเร็วอย่างเดียวจับความเร็วด้วยจับอะไรด้วยอย่างอื่นด้วยไหม
ก็ อย่างอื่นก็เป็นแนวที่ผิดกฎหมายครับเป็นส่วนใหญ่ถ้าผิดเราก็เรียกเข้ามาตรวจสอบก่อนว่าผิดเพราะอะไรอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อแล้วอยากสอบถามนี่
ถ้าเล็กๆน้อยๆก็ ทำการว่ากล่าวตักเตือน แต่ถ้าไหนที่ว่าเป็นข้อหาร้ายแรงเราก็ต้อง ออกใบสั่งแล้วก็แจ้งเขารับทราบแล้วก็แก้ไขครับให้ถูกต้องนะฮะเพื่อไม่เป็นอันตรายต่อผู้อื่นที่สัญจรไปมาใช่ไหมครับ
อ๋อ อ๋อไอ้ผมก็อยากสอบถามหน่อยอย่างเราเนี้ยซื้อวิทยุสื่อสารมาเนี่ยแบบว่า ทางหลวงก็ให้มาหรือเราต้องซื้อเอง
ซื้อเองครับซื้อเองมีถูกต้องมีบทถูกต้องครับ
อันนี้บอทอมกันใช่ไหมพี่เพราะว่าเอาเป็นข้อมูลนะว่าไอ้เนี่ยที่ซื้อมาปั๊บมันต้องผ่านกสทชด้วยใช่ไหม
ครับผม ครับ ฮะ
ผ่านกสชด้วยไหม
ใช่ครับเพราะเรามีใบสอบเรียบร้อยทุกคนครับ
ผ่านด้วยใช่ไหม มีสอบใช่ไหมอ๋อนะครับ
ครับผมเขาจัดให้สอบทุกคนครับได้ที่ทุกคนที่ว่าใช้วิทยุนะฮะ
อ๋อดีดีดี อ๋อเพราะว่าทาง งบประมาณจากที่ห้อยมาเนี่ยมันไม่เพียงพอใช่ไหมต้องซื้อ
ก็ไม่ทั่วถึงบางครั้งไม่ทั่วถึงนี้ก็ต้องจัดซื้อด้วยครับบางทีล่าช้านี่เราก็กว่าจะเราต้องทำการเบิกจ่ายให้ถูกต้องเนี่ยนะครับ เราก็บางครั้งก็บางทีเครื่องเดียวเบ็ดหมดอะไรไม่ทันก็ต้องใช้
อ๋อ
ซื้อสำรองมาเครื่องนึงอะไรเงี้ย
อ๋อ
ตัวครับ
โอ้ดีมากครับ
ครับผมครับ
ดีมาก อันนี้เราถามเกี่ยวกับวิทยุสื่อสารในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับแล้วมีเครื่องหมายไหมอะไรไหมนะครับว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเครื่องนั้นถูกหรือไม่ถูกนะครับจากท่านชี้แจงมาว่าเครื่องนี้เป็นลักษณะแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้ท่านก็ชี้แจงมานะครับ อันนี้ถูกไม่ถูกผมไม่ทราบนะครับผมไม่ทราบ นะฮะ มีท่านก็มีหลายขั้นนะมีหลายขั้น1 2 3 4 5 5 คันนะฮะอยู่ตรงนี้นะ5 คัน แล้วที่ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 8 ท่าน9 ท่านประมาณนี้นะฮะ ดูไปพลางๆครับ อันนี้น่าจะ ไม่มั่นใจว่าตั้งประจำหรือเปล่านะฮะผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ไม่ทราบพี่ไปทาง ผมมาจากเพชรบุรีฮะจะมุ่งหน้าเข้าสู่ ประจวบคีรีขันธ์ครับ นะ อะไรนะ ไม่ ครับผมเข้าไปถามเรียบร้อยแล้วครับเข้าไปถามแล้ว นะ ไม่รู้ว่าจะเอาเครื่องความเร็วนี้มาจากไหนนะฮะและมีคนแจ้งมานะครับแจ้งเข้ามาเสร็จปั๊บเขาคงจะ วอมาทางนี้นะว่ามีคันไหนที่ขับรถเร็วบ้างนะครับ บังเอิญนะครับผมมาผ่านทางนี้พอดีเห็นก็กำลังปฏิบัติหน้าที่นะครับของตำรวจทางหลวงนะครับของประจวบคีรีขันธ์นะครับที่ตั้งจุดณบริเวณนี้นะครับว่าผมก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับ ถ้าสิ่งไหนที่ผมพูดอะไรผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยนะครับผมแค่นำเสนอนะครับ รถก็จะติดนะครับนี่ยาวเลย นู่น นู่น ผมได้เดินดูรถทุกคันนะครับรถที่เจ้าที่นำมาใช้นะครับทุกคันต่อพรบหมดทุกคันเลยนะครับ ต่อหมดเลยไม่มีผิดไม่มีอะไรเลยครับ ผมดูให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ เอาครับพี่ ครับพี่ลีโอ อ๋อ พอดีผมไม่เห็นพี่ผมไม่ได้เห็นว่าท่าน เอากล้องส่องกล้องบริเวณไหนผมไม่เห็นผมขี่มาปั๊บผมก็เจอเลย ครับผม ก็คงจะ ไม่มีอะไรมากนะครับ นะ ช่วงนี้ก็ ช่วงโควิดเนาะ ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดนะครับเพราะว่า เจอช่วงวิกฤตโควิดรอบ3รอบ4เนี่ยมันก็ เงินทองก็ไม่ค่อยมีนะครับบางคนก็ไม่อยากจะออกไปไหนนะครับแต่เจ้าที่ก็ยังมาปฏิบัติหน้าที่หน้าตรงนี้นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆอำนวยความสะดวกในการ เดินทางหน่อยก็ยังดีนะฮะแต่นี่ท่านก็มาตั้งตรวจขันวินัยจราจรนะครับถามว่าบางสิ่งทุกอย่างก็ดีบางสิ่งทุกอย่างมันก็เห็นใจประชาชนบ้างนะครับไม่ว่าประชาชนแต่ละคนมีตังค์นะฮะบางคนก็มีตังค์บางคนก็ไม่มีตังค์บางคนก็ไม่ติดก็มีบางคนก็ต่อแล้วแต่ยังไม่ติดบางคนก็ไม่มีตังค์ที่จะไปติดมันก็มีนะครับถ้าเจ้าที่เห็นใจประชาชนนะครับ ว่าบางสิ่งบางอย่างเจ้าประชาชนก็ไม่ใช่จะมีตังค์ไปทุกคนนะครับ พอขี่มาปั๊บเจอด่านที500 1,000 2,000รายได้แต่ละวันก็หายไปนะครับ นะฮะ นี่ครับ เราแวะเยี่ยมชมครับไม่มีอะไรมากฮะเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับเราก็ไม่มีอะไร นะครับ ถ้าท่านปฏิบัติหน้าที่แบบตรงไปตรงมาก็โอเคนะครับขอให้ท่านทำไปนะครับ เพราะเราก็เป็นผู้แค่นำเสนอในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านนะครับ นะฮะ โอ้ยาวเลย อย่างบางครั้งคนบางคนก็รีบเนาะ รีบจะไปทำงานบ้างรีบไปส่งของบ้างรีบอะไรบ้าง เนี่ยก็มาเจอด่านพอมาเจอด่านเสร็จปั๊บก็ชะลอกันไปหมดนะครับจะเดินทางแบบอย่างแบบ ยังไงฮะไปถึงจุดมุ่งหมายอย่างเร็วอย่างเงี้ยอยากให้ถึงแบบทันการบ้างอะไรบ้างมันก็มาติดชะลออยู่บริเวณนี้นะครับ เราไม่ได้ว่าเจ้าที่นะฮะ อาจจะเป็นหน้าที่ของท่านนะครับแต่ต้องพึงคำนึงถึงประชาชนบ้างนะครับบางสิ่งบางอย่าง เราไม่ได้ส่งเสริมใครทำผิดนะครับ มันก็อาจจะเป็นไม่ได้พี่พอตั้งด่านแต่ทีปั๊บเกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อนอย่างเงี้ย เบรกไม่ทันบ้างอะไรบ้างชนที่เกิดที่ด่านบ้างอะไรบ้างแม้ตรงนี้นะฮะพูดถึงทั่วๆไปนะครับที่เห็นอยู่นะฮะบางครั้งอ่ะการตั้งด่านแต่ละครั้งเนี่ยมัน สุ่มเสี่ยงขนาดไหนนะครับหรือการวางกลวยของเจ้าที่เนี่ยสมควรวางแบบไหนปลอดภัยทั้งเจ้าที่ปลอดภัยทั้งผู้ขับขี่รถนะครับ แต่อย่างนี้ผมไม่ทราบว่าจะถูกต้องหรือเปล่านะฮะวางเรียงแบบนี้เลย นะครับให้เหลือแค่หนึ่งช่องทางนะครับ เนี่ยวางเรียงแบบเนี้ย ถูกระเบียบตาม ตอนนี่หรือเปล่าไม่รู้นะฮะระเบียบของเขาในการตั้งด่าน นะครับเนี่ยวางเรียงแบบนี้ปึ๊บ แค่นี้ นะครับ อันนี้ท่านก็พยายาม กระจายรถออกนะครับพอรถมันติดพยายามกระจายออกกระจายออกนะครับ นะฮะ นะครับ อ๋อครับพี่ ติดไฟแดงไหมพี่ครับครับครับ ผมน่าจะ ไลฟ์แค่นี้นะครับ น่าจะไลฟ์แค่นี้แล้วผมก็จะเดินทางต่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาจะไม่ทันนะครับ เดี๋ยวท่านยืนอยู่นี่ ใบสั่งคนละใบคนละใบนะครับ ท่านเองก็เอาน้ำมากินนะฮะ นี่ ไม่รู้จะตั้งยาวหรือเปล่านะฮะนี่ ท่านเอาน้ำมากิน มีส้มมากินน่าจะมีน้ำด้วยนะฮะ ยอด ท่านครับอันนี้ตั้งใช้เวลาตั้งวันกี่ชั่วโมงครับ ใช้เวลาตั้งมากี่ชั่วโมงครับ
อะไรนะ
แล้วเวลาในการตั้งใช้เวลากี่ชั่วโมงครับในการตั้ง
ตั้งพักเดียวละ
พักเดียวอะ
ผมทำงานก่อน
อ๋อเนี่ย อันนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ใน การตั้ง จุดตรวจแต่ละครั้ง แล้วก็เวลากี่ชั่วโมงในชั่วโมงก็น่าจะ2 ชั่วโมงชั่วโมงนึงคิดว่างั้นนะฮะ ปิดไลน์ ครับผมได้พี่โดได้ อันนี้ก็ ผมก็ขออนุญาตยุติในการไลฟ์นะครับกรุณาคอมเมนต์แบบสุภาพนะครับอย่าไปด่าเจ้าที่เขานะเห็นใจเขาด้วยบางสิ่งอย่างก็นายเขาสั่งมานะครับให้มาปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้นะฮะก็เห็นใจเขาด้วยอย่าไปด่าเขานะ เราแค่นำเสนอนะครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมก็ แนะนำแล้วก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมในการปฏิบัติหน้าที่ท่านนะครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านกราบสวัสดี สมาชิกนักรบด่านเถื่อนทุกท่านนะครับได้คอยติดตาม กดไลค์กดแชร์ ในเพจด่านไม่ลอยด่านตั้งคืนนะครับผมก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ